การอภิปรายสรุปนะครับแล้วก็ตอบข้อซักถามของที่ประชุมโดยผู้เสนอกฎหมายครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับ ขอเชิญท่านแรกนะครับท่านศักดาแสนมี่ครับ
ครับก่อนอื่นกระผมต้องขอขอบพระคุณท่านประธาน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านนะครับที่ ได้มีโอกาสอภิปราย นะครับสะท้อนถึง ทั้งจิตวิญญาณที่ต้องการสนับสนุนให้มีกฎหมายว่าด้วยสภาชนเผ่าพื้นเมือง ในวันนี้นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของกฎหมายตัวนี้อาจจะที่จริงกฎหมายนี้เนี่ยไม่ ไม่ได้เสนอมาเพื่อต้องการ ที่เป็น ทั้งทรัพยากรที่เป็นงบประมาณหรืออะไรก็ที่ที่ตามที่ระบุไว้เนี่ย เนื่องจากว่าเราเห็นความสำคัญของการที่ต้องมีกฎหมายที่ รองรับหรือยอมรับการมีตัวตนของกลุ่มที่เสนอนะครับอันนี้ก็คือชนเผ่าพื้นเมืองนะครับเราก็หวังว่ากฎหมายนี้เนี่ยถ้าได้เกิดขึ้น ตัวตนของชนเผ่าพื้นเมืองก็จะเกิดการยอมรับอย่างเป็นทางการ นะครับความหมายการยอมรับหมายความว่า จะมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาหรือว่าแก้ไขปัญหาของตัวเองรวมถึงจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศชาติ ที่มีพลังมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยถ้ามีกฎหมายตัวนี้นะครับในระดับที่เราได้เสนอมาเนี่ยตัวตนของชนเผ่าพื้นเมืองที่ที่ได้บุไว้จะเกิดขึ้นก่อนเนี่ย ตัวกลไกของสภาชนเผ่าพื้นเมืองก็จะเป็นกลไกที่สามารถที่จะทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับทั้งกลไกของรัฐหน่วยงานของรัฐ รวมไปถึงภาคีองค์กรสนับสนุนทั้งหลายได้อย่างมีพลังเช่นกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้ตัวสภาชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยทำหน้าที่ในการพิทักษ์สิทธิชนเผ่าพื้นเมือง ทำหน้าที่ในการประสานความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานที่จะแก้ปัญหาของพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองอย่างมีพลังอันนี้ก็จะเกิดขึ้น ประเด็นสุดท้ายนะครับ การมีตัวตนมีกลไกก็จะเป็นการเข้าไปหนุนเสริมให้รัฐบาล ทำหน้าที่ในการเข้ามาส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิต หรือสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองที่อย่างมีรูปธรรมจะเกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการก่อเกิดเรื่องของการ หนุนเสริม ทั้งในเรื่องของการที่จะให้เขาได้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆก็จะมีพลังมีความเป็นเอกภาพรวมถึงการทำงานที่เชื่อมโยงกันก็จะจะเกิดขึ้นอย่างอย่างมีพลังอันนี้ก็จะเป็นหลักการใหญ่ๆของ จะประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการมีกฎหมายฉบับนี้นะครับอันนี้เป็นเจตนารมณ์ของการ เสนอกฎหมายเข้ามาทีนี้ประเด็นที่สำคัญอีกประการหนึ่งเนี่ยเมื่อ เราพูดถึงการปกป้องคุ้มครองวิถีชีวิต สิ่งที่มันเป็นตัวที่หลายทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านได้อภิปรายเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าจะมีพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มที่มีความเปราะบาง หลายกลุ่มนะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างเป็นเป็นจุดที่ทำให้เรานึกถึงทันทีก็คือพี่น้องที่ยังมีวิถีชีวิตที่ไม่ได้ทำเรื่องการเกษตรนะครับวิถีชีวิตยังต้องพึ่งพิงพึ่งพา อยู่ในป่านะครับหาเผือกหามัน นะครับถ้ายกตัวอย่างเป็นชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะพี่น้องมานิกับพี่น้องมาบรี ถึงแม้มาบรีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะถูก กดจากภาพรวมของ สังคมที่อยู่แวดล้อมด้วยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโลกเรานะครับ ทีนี้ในสองส่วนนี้เองก็จะ มีประเด็นเรื่องของ การคุ้มครองวิถีชีวิตจะเกิดขึ้นภายใต้กฎหมายนี้นะครับนั่นคือเราจะพูดถึงเรื่องของพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตก็จะตามมาพื้นที่ที่ว่านี้ไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่อาศัย หรือพื้นที่เฉพาะพื้นที่ทำมาหากินรวมถึงพื้นที่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในผืนแผ่นดินที่เขาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นป่าเป็นเกาะเป็นทะเลทั้งหลายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับเราเราเชื่อว่าการเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยก็หมายว่าจะมีการจัดการพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตที่มีรูปธรรมนะครับแล้วก็จะเกิดความยั่งยืนในการอยู่ร่วมกันในสังคม พหุวัฒนธรรมแบบประเทศไทยนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นหลักการใหญ่ที่อยากจะสะท้อนว่ากฎหมายตัวนี้หากท่านได้พิจารณาแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดเป็นกฎหมายนะครับแล้วจะมีประโยชน์ดังเช่นผมได้กล่าวมานะครับ ผมอาจจะขออนุญาต จะขอทางทีมคณะผู้ร่วมชี้แจงได้มีการสรุปบางประเด็นรวมทั้งตอบคำถามที่ ทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ได้มีการตั้งคำถามตั้งประเด็นไว้เพิ่มเติมนะครับก็คงจะ ทยอยท่านท่านกิติศักดิ์ใช่ไหมฮะท่านครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ตามที่ท่านณัฐวุฒิได้อภิปรายสักครู่เนี่ยเป็นมีประเด็นนะครับก็คือเราจำเป็นที่จะต้องได้รับ ข้อมูลที่ชัดเจนว่าทางคณะรัฐมนตรีมีมติในการขอรับร่างกฎหมายนี้ไปพิจารณานะครับและระหว่างนี้อยู่ในช่วงของการประสานนะครับก็เดี๋ยวถ้าประสานได้เรียบร้อยจะมาแจ้งทางสภาครับ
เรียนท่านประธานแล้วก็สมาชิกสภา
ครับขอเชิญผู้ชี้แจงต่อเลยครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็อาจจะเป็นการเพิ่มเติมประเด็นที่ทางคุณศักดาได้ตอบไปแล้วนะครับคือผมอยากจะเพิ่มว่า กฎหมายฉบับนี้นะครับอย่างที่หลายๆท่านทราบว่ามันพวกเราไม่ได้ยกร่างโดยใช้นักกฎหมายเนาะมาช่วยนะครับมันเป็นกฎหมายที่พวกเราผ่านการระดมปัญหาแล้วก็ความต้องการมาจากทุกภาคส่วนทุกกลุ่มเนาะที่เป็นเป็นสมาชิกแล้วเป็นเครือข่ายของพวกเราดังนั้นเนี่ยเนื้อหาข้างในเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความต้องการแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะเห็นรวมทั้งกลไกที่ออกแบบมาก็เป็นกลไกที่เราเห็นว่า มันน่าจะเป็นกลไกที่ ทำให้พวกเราเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ มีแนวทางในการเสนอทางออกของปัญหาที่เป็นรูปธรรมนะครับทั้งในส่วนที่เราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ถ้าพวกเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยพวกเราก็จะมีช่องทางที่จะไปประสานกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับการสนับสนุนอันนี้ก็คงเป็นเป็นเจตนารมณ์ที่พวกเรา ออกแบบเอาไว้นะครับ แล้วก็ดังนั้นเนี่ย ร่างกฎกฎหมายฉบับนี้นะก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่มาจากล่างสู่สู่บนนะครับที่ทุกส่วนมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ กลไกที่มีนะครับแน่นอนนะครับเราก็อยากจะเห็นว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันสามารถที่จะครอบคลุมและก็มีส่วนร่วมและที่สำคัญก็คือว่าเราอยากจะ ให้กระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยทางตรงนะครับที่ชุมชนสามารถเข้ามาใช้สิทธิ์ในของ <coughs> ตนเองในแง่ของการที่จะ พัฒนาตนเองนะครับเพื่อที่ให้กลุ่มตนเองเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็เพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนายั่งยืนต่อไปครับก็ผมผมคงจะ ตอบในประเด็นสั้นๆเป็นภาพรวมๆนะครับขอบคุณครับ
ครับเชิญอาจารย์สุนีครับ ออกก่อน
ครับ
เป็นท่านเกรียงไกร
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับแล้วก็ พี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนราษฎรทรงเกียรติตรงนี้นะครับก็คงจะเติมเต็มนิดเดียวสั้นๆนะครับ คือ แล้วก็พี่น้องที่ติดตามผ่านสื่อของรัฐสภาด้วยนะครับ มันเหมือนรู้สึก นิดหนึ่งว่า วาระการอภิปรายในครั้งนี้รู้สึกว่าเราเราคุยกันเหมือนเราคุยกันเรื่องคน ได้ได้ใกล้เคียงกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้อง คงจะไม่ไม่ขอบคุณทุกท่านไม่ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้แทน ฝ่ายบริหารนะครับก็คือพรรครัฐบาลนะครับหลายท่านก็ ให้ข้อมูลให้มุมมองนะครับให้ข้อเท็จจริงที่เรารู้สึกสัมผัสได้ว่า ท่านนะครับ กับ การยอมรับเข้าใจพี่น้องของเราเนี่ยได้ชัดและก็รอบด้านมากขึ้นนะครับรวมทั้งในส่วนของ ผู้แทนที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเองก็ ให้ข้อมูลเติมเต็มของเราได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เราก็คงจะต้องขอบคุณมากนะครับเป็นเบื้องต้น ในส่วนของสภาชนเผ่าพื้นเมืองร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับเราก็อยากจะยืนยันเพื่อให้ทุกท่านได้สบายใจกับสิ่งที่ท่านได้ร่วมอภิปรายก็คือว่า เรา เรา ต้องการมีเพื่อเข้ามาทำงานคลี่คลายปัญหาแล้วก็ประสานความร่วมมือนะครับพื้นที่ตรงนี้จะไม่ใช่เป็นพื้นที่ในมิติเชิงอำนาจนะครับ ให้กับกลุ่มก้อนกลุ่มใดนะครับแต่เป็นเรื่องของ อ่า สัมพันธภาพของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศที่เรามีอยู่นะครับอาจจะตอบ ท่านผู้อภิปรายบางท่านนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่า ยังมีอีกหลายกลุ่มหลายข่ายเผ่าที่กำลัง ที่มีข้อมูลอยู่นะครับอันนี้เราก็ยืนยันได้ว่าเรากำลัง เข้าหาเรามีแกนไข่เผ่านั้นแล้วก็กำลังเติมเต็มตรงนั้นนะครับที่สุดแล้วสุดท้ายนะครับก็คงจะขออนุญาต ใช้คำเดียวครับที่จะบอกนะครับเพื่อยืนยันตรงนี้นะครับก็คือว่า คำว่า สภาชนเผ่าแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับแห่งประเทศไทยเนี่ยเพื่อจะบอกหมายถึงความเป็นไทยของเรานะครับของทุกคนนะของพี่น้องไทยเผ่าที่จะได้ประโยชน์นี้ เมื่อให้โอกาส เราให้โอกาสพี่น้องชาติพันธุ์พี่น้องชนเผ่าพื้นเมือง แล้วตรงนั้นจะเป็นโอกาสของสังคมจะเป็นโอกาสของประเทศไทยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเชิญผู้ชี้แจงครับ
ค่ะ สุนีชัยรสค่ะ ขออนุญาตที่จะ มีความรู้สึกว่า พี่น้องชนเผ่าที่กำลังฟังอยู่ทั่วประเทศน่าจะภาคภูมิใจอย่างสูงเพราะว่าท่านสมาชิกผู้มีเกียรติได้แสดงตัวตนได้แสดงอัตลักษณ์ของความเป็นชนเผ่าหรือเชื้อชาติของท่านออกมานั่นคือความภาคภูมิใจที่มีนัยสำคัญอย่างสูงเพราะว่าจะทำให้สิ่งที่สภาชนเผ่าพื้นเมืองร่างกฎหมายฉบับนี้ต้องการก็คือการยืนยันตัวตนความภาคภูมิใจในตัวตนนะคะ แล้วก็หวังว่าประสบการณ์ที่ ท่านมีหลากหลายทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชิงบวกคือการส่งเสริมแล้วก็การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพหลายๆเรื่องเนี่ยจะช่วยมาเติมเต็มร่างกฎหมายฉบับนี้ขออนุญาตนะคะขอพาดพิงไปถึงท่านชูศักดิ์สิรินินหวังว่าท่านจะยังอยู่ที่นี่ พาดพิงในทางดีค่ะ ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ท่านตั้งประเด็นข้อสังเกตในฐานะนักกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ขอแลกเปลี่ยนอย่างชัดเจนนะคะทำไมจึงไม่มีจุดเกาะเกี่ยวแท้ที่จริงมีจุดเกาะจุดเกาะเกี่ยวอย่างมากเนื่องจากว่ากองทุนเอ่อเขาเรียกว่ากฎหมายสภาชนเผ่าเนี่ยขอนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเป็นนายกรักษาการสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้ประสานงานที่จะคอยจัดการเรื่องต่างๆขณะเดียวกันสิ่งที่คุณศักดาได้พยายามชี้แจงก็คือว่าทำไมจึงไม่ใช้งบประมาณของรัฐอยากใช้มากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าพยายามหาเองด้วยการพยายามระดมทุนจากการบริจาคหรือการหาเองของสภาชนเผ่าพื้นเมืองและหวังว่าเมื่อมันมีตัวตนขึ้นมาหน่วยงานรัฐซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีร่วมอยู่ด้วยเนี่ยจะช่วยกรุณาสนับสนุนกิจกรรมโครงการนโยบายต่างๆซึ่งนั่นจะเป็นเรื่องของงบประมาณแผ่นดินซึ่งสภาชนเผ่าไม่อาจไปก้าวล่วงได้เป็นเรื่องการตัดสินใจของรัฐแต่ว่าทางสภาชนเผ่าร่างกฎหมายด้วยความหวังว่าเราจะพยายามหาเงินทุนมาสนับสนุนลดงบประมาณของรัฐอีกจุดหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านก็คือว่า มีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทำไมจึงมีสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงบประมาณอยู่ในกองทุนที่แม้จะไม่ใช่เงินของรัฐโดยตรงแต่ว่าก็อยากต้องการพิสูจน์ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สภาชนเผ่าหรือกรรมการบริหาร ดำเนินงานมานั้นมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นไม่แพ้เงินของราชการก็จะทำให้สามารถที่จะมีการตรวจสอบของสภาเอ่อของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะแล้วก็มีสำนักงบประมาณมีสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมอยู่ด้วยขณะที่ท่านนายกเป็นประธานแน่นอนว่าเป็นผู้รักษาการแต่ท่านนายกไม่ใช่มาต้องมาทำตามคำสั่งของสภานะคะยังคิดว่าจุดเกาะเกี่ยวเหล่านี้มีอยู่และหวังว่าประสบการณ์ของท่านสมาชิกทุกท่านเนี่ยจะช่วยนำพาให้ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนำไปสู่สิ่งที่มันยังบกพร่องยังมีจุดอ่อนแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขที่สมบูรณ์ ขอความกรุณาว่าขอโอกาสให้กฎหมายเข้าชื่อของประชาชนฉบับนี้เป็นฉบับแรกของสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้นะคะแล้วก็นำไปสู่การรับหลักการที่มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องนี้การเข้าชื่อของภาคประชาชนก็ด้วยความหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมอภิปรายร่วมแลกเปลี่ยนร่วมหารือในการเป็นกรรมาธิการวิสามัญของการพิจารณาร่างกฎหมายด้วยขอบคุณค่ะ
ครับมีท่านใดจะซักถามอีกไหมครับ ว่ายังไงครับเรื่องนี้
ท่านท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตสังพุ่มครับ
เชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่สวยงามแล้วก็อยากเห็น ในฝ่ายซีกรัฐบาลก็อยากเห็นกฎหมายภาคประชาชน ที่เข้ามาฉบับนี้ พวกผมเนี่ยเห็นด้วย นะครับกับทาง ฝ่าย ภาคประชาชนแล้วก็พี่น้องจากฝ่ายค้านเราจะรับหลักการแต่ด้วยความบังเอิญอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ ออขอตั้งกรรมาธิการเนี่ย ในอาทิตย์ต่อไป เนื่องจากว่าอาทิตย์นี้นี่มีผู้สมัครเข้ามาเยอะครับเป็นตัวแทนจากชนเผ่าแล้วอีกหลาย หลายหลายท่านอยากเป็น และผมเข้าใจว่าตัวแทนภาคประชาชนก็ไม่ทราบว่าพร้อมหรือยังที่จะตั้ง ในเบื้องต้นเราขอรับไว้ก่อน แล้วอาทิตย์หน้า จะเสนอชื่อกรรมาธิการ จะได้สอบถาม ในพรรคร่วมด้วยว่าพรรคอื่นใครจะมาเป็นกรรมาธิการด้วยครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานนะ
เชิญท่านอรรถกรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมอรรถกรศิริลัทธยากร สสจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐ วันนี้สภาเราได้รับฟัง เสียงสะท้อนจากภาคประชาชน ผ่านการเสนอร่างกฎหมายจากภาคประชาชน และเราก็ยังได้รับฟัง ความเห็นจากเพื่อนสมาชิก ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล เมื่อสักครู่นี้ท่านสสครูมานิตสังพุ่มก็พูดชัดเจนผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญพรรคพลังประชารัฐก็เหมือนกันครับเราก็อยากจะหาบุคคลที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการในคณะนี้เพื่อที่จะพิจารณากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ให้ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนดังนั้นจึงเป็นการดีครับถ้าเราจะ เดินหน้าต่อในวันนี้ ถ้าตั้งกรรมาธิการเนี่ยเราก็สามารถตั้งในวันอาทิตย์หน้าในวันพุธหน้าก็ได้นะครับไม่ได้เสียเวลานะครับดังนั้นจึงเห็นด้วยกับท่านคุณครูมานิตครับขอบพระคุณครับ
ครับทางฝ่ายรัฐบาลก็เตรียม กรรมาธิการ นะครับยังไม่พร้อมนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเรามาตั้งกรรมาธิการกันนะครับก็ เห็นว่ามีความสำคัญนะครับเรื่อง ชาติพันธุ์นะครับดังนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าเรามาว่ากันต่อครับวันนี้ขอปิดประชุมครับ
ครับท่านท่านประธาน เอ่อเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเจอกัน